เคยไหมครับ เวลาที่เราคุยโทรศัพท์เป็นระยะเวลานานๆ เราจะมีอาการปวดหัวตามมา หรือถ้าเป็นการคุยก่อนนอนนานๆ ก็จะนอนไม่หลับ บางคนที่ร่างกายอ่อนไหวมากๆ อาจจะถึงขั้นมีอาการผมร่วงเลย และถ้าได้รับผลกระทบเป็นเวลานานๆ อาจจะนำพาไปสู่โรคร้าย อย่างเช่นมะเร็งได้ ปัญหาเหล่านี้อาจมีสาเหตุมาจากการที่สมองได้รับคลื่นสัญญาณโทรศัพท์เป็นระยะเวลานานๆ จนส่งผลกระทบต่อร่างกายของเรานั่นเอง คลื่นสัญญาณนี้ปกติก็จะมีอยู่รอบตัวเรา แต่จะมีความแรงมากกว่าปกติ ในขณะที่โทรศัพท์กำลังเชื่อมต่อสายสนทนาอยู่ เป็นการยากที่เราจะหลีกเลี่ยง แต่ก็ยังพอมีทางป้องกันได้อยู่ ด้วยกระจกนิรภัย COMMY Anti-Radiation ที่มีคุณสมบัติในการป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากสัญญาณโทรศัพท์ ได้มากถึง 70% เรามาลองดูการทดสอบกันครับว่ามันจะป้องกันได้จริงหรือเปล่า ในการทดสอบเราจะใช้เม็ดกระดุมที่จะมีไฟสว่างขึ้นมา เมื่อได้รับคลื่นโทรศัพท์ จะเห็นได้ว่าเมื่อเราวางไปบนเครื่องปล่อยคลื่นโดยตรง ไฟจะติดทันที แต่เมื่อเรานำมาวางบนกระจกนิรภัย COMMY Anti-Radiation คลื่นจะไม่สามารถส่งผ่านมาได้ ไฟจึงไม่ติด โดยกระจกตัวนี้จะเคลือบสารกันคลื่นในบริเวณรอบทั้งแผ่นยกเว้นตรงกระจกหน้าจอ จะเห็นได้ว่าตัวกระจกนิรภัยสามารถป้องกันคลื่นได้อย่างสมบูรณ์แบบเลย ถ้าใครสนใจเทคโนโลยีดีๆแบบนี้ ลองไปสัมผัสตัวจริงกันได้ ที่งาน Thailand Mobile Expo 2015 ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์โซน 4 เลขที่ CM4 ในวันที่ 1-4 ตุลาคมนี้ได้เลยครับ